ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี สถาบันด้านพาณิชย์นาวียุคใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์การจัดการศึกษาและฝึกอบรมด้านความเชี่ยวชาญในระดับมาตรฐานสากล ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี เป็นสถาบันผลิตนักเดินเรือแห่งแรกในประเทศไทย ภายใต้การกำกับดูแลของกรมเจ้าท่าและกระทรวงคมนาคม ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีเปิดการเรียนการสอนมาแล้วเป็นเวลา 50 ปี ก่อตั้งครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2514 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนเดินเรือพาณิชย์ ผลิตนักเดินเรือระดับนายประจำเรือโดยตรงให้แก่บริษัทไทยเดินเรือทะเลจำกัด โดยเป็นหลักสูตรเร่งรัด 3 ปี และเปลี่ยนมาเป็นหลักสูตร 5 ปีในปีพุทธศักราช 2518 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2521 ได้ก่อตั้งเป็นศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี และย้ายสถานที่ตั้งจากกรมเจ้าท่ามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการในปีพุทธศักราช 2530 ปัจจุบันศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 3 หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการเดินเรือ และหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกลเรือ รวมทั้งได้เปิดหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับคนประจำเรืออีกจำนวน 31 หลักสูตร นอกจากนี้ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวียังเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ครบครันทันสมัยเพื่อให้การเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราเพื่อที่จะก้าวเป็นนักเดินเรือพาณิชย์